สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูอะไร เดี๋ยวนะคะ นี่ ตรงนี้นะคะ มีอะไรตรงนี้ นี่ <laughs> ต้นแค่นี้ก็อุตส่าห์จะพาทุกคนมาดูนะ นี่ค่ะ อัลมอนด์นะคะ ดอกอัลมอนด์จ้ะ ต้นนี้ดอกสวยมาก แต่ว่าเขาออกดอกไม่เยอะ เดี๋ยวมาดูมาดู นี่ เป็นไง ดอกสวยไหมคะ นี่ดอกสวยมาก เห็นไหม ผึ้งก็กำลังมาตอม เนี่ย อุ้ย เนี่ยค่ะ อุ้ย ทุกคนค่ะ มันสวยมากเลยนะอัลมอนด์เนี่ย จริงๆ สวยมากจริงๆ เพราะว่าคือหลายๆคนก็บอกว่าเหมือนซากุระเนาะ เดี๋ยวเราเก็บลูกมันไปสิ นี่ ลูกมันนะคะ ลูกอัลมอนด์นะ นี่ เราก็ต้องไปเทาะออก เนี่ยค่ะ ต้นนี้ดอกสวย แต่เสียดายว่าเขาไม่เยอะ เดี๋ยวจะมีต้นทางนู้นอีกต้นหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นใหญ่ ต้นใหญ่มาก แต่ก็ไม่ค่อยดกเหมือนกัน นี่ถ้าเกิดว่าเขาปลูกเป็นทุ่งนะคะ โอ้โห จะสวยกว่านี้เยอะมาก แต่นี่เขาแบบเหมือนกับว่า คนแถวนี้เขาก็ไม่ตื่นเต้นเนาะ เราก็ตื่นเต้นอยู่คนเดียว นี่ เห็นไหม เนี่ยค่ะ ฟ้าวันนี้ก็สวยสวย นี่ถ้าเกิดว่าเขาออกแบบเต็มต้นนะ มันจะสวยมากเลยนะ ถึงจะเป็นต้นเล็กแค่นี้ก็เหอะ นี่นะคะ ไปเดี๋ยวเราจะไปดูต้นนู้นต้นใหญ่กว่านี้นะคะ นู่น ตรงนู้นนะคะ ตรงนู้นไปดูสิ ดูต้นใหญ่นะเนี่ย ต้นนู้นต้นใหญ่มากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะ เดี๋ยวจะไปดูใกล้ๆ นี่ ต้องบุกกันอย่างนี้เลยนะคะ นี่ค่ะทุกคน อุ้ยเสียงผึ้งหึ่งมากเลยตรงนี้ โอ้ยตรงนี้สวยมาก ทุกคนคะ นี่ เสียงผึ้งแบบโอ้โห หึ่งมากเลยอ่ะ นี่นี่ ดูดู ดอกสวยมาก